และฝั่งทางนู้นก็จะเป็น ภูเขานะคะ ก็จะมีคน เดินมาเรื่อยๆ ตรงนั้นน่าจะเป็นจุดที่แบบย่างบาร์บีคิวหรือเปล่า ที่ Pinja เคยถ่ายให้ดูในช่วงฤดูหนาวอะค่ะ แลปแลนด์ไม่ค่อยมีต้นไม้เลยนะคะ เพราะว่ามันหนาวมากต้นไม้ไม่ขึ้น นี่มีคนเดินเล่นอยู่นะคะ อากาศวันนี้ก็อยู่ที่2องศานะคะ 2แล้วก็ถ้าตอนเย็นก็ประมาณติดลบนะคะ ประมาณ1องศาหรือว่าติดลบ2องศาประมาณนั้นเลยค่ะ มีลมหน่อยๆไม่ได้เยอะค่ะ ด้านบนจะเป็นร้านอาหาร เนี่ยค่ะแลปแลนด์ก็ในช่วงนี้จะเข้าสู่ฤดูใบไม้เปลี่ยนสีไวกว่าภาคใต้นะคะ แลปแลนด์คืออยู่ภาคเหนือเนาะ นี่ค่ะ ต้นพวกนี้ก็เป็นต้นผลไม้นะ Pinja จำชื่อไม่ได้แต่ก็จะมีต้นบลูเบอร์รี่ผสมอยู่ด้วย จะกลายเป็นสีแดงทั้งหมดเลย นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแม่น้ำนะคะแม่น้ำอะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้ <laughs> ทุกคนดูวิวให้ดูวิวสวยๆค่ะทุกคน น้ำนี่คือเย็นเจี๊ยบเลยนะคะ อากาศข้างนอกนี่ก็คือจะหนาวอยู่ที่2องศาเนาะ ถ้าในน้ำน่าจะติดลบหรือเปล่า หนาวมากทุกคน ก็จะมีลมหน่อยๆเนาะฝั่งทางนู้นก็เป็นภูเขา ก็คือฝั่ง ด้านหลังภูเขาน่าจะเป็นสวีเดนนะถ้าจำไม่ผิดตอนนั้นที่ไปมาก็เป็นสวีเดนแล้วก็ ฝั่งที่ไปอีกด้านหลังนู้นจะเป็นนอร์เวย์ค่ะสวีเดนนอร์เวย์และฟินแลนด์จะอยู่ติดกันนะคะ ก็เอาวิวสวยๆมาฝากทุกคนเนาะ สะพานฝั่งนู้นก็เป็นสะพานของรถขับนะคะก็ ฝั่งที่ Pinja เดินก็เป็นฝั่งคนเดินค่ะ นี่ ก็จะไม่มีรถผ่านเข้ามานะจะมีจักรยาน ผ่านเข้ามาแล้วก็จะมีคนเดินออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันนี้ท้องฟ้าก็คือไม่ได้สว่างนะคะ มืดมากเป็นยังไงคะฟินแลนด์สวยไหม <laughs> อันนี้คือภาคเหนือนะจริงๆแล้วภาคใต้ก็ใบไม้เปลี่ยนสีเหมือนกันแต่ตอนนี้ยังไม่เปลี่ยนนะคะเปลี่ยนสีแล้วนิดนึงแต่ไม่ได้เต็มที่เท่าไหร่นะคะภาคเหนือนี่คือจะหนาวไวกว่านะคะหนาวตอนนี้วันนี้ก็โอ้โห2องศาเนาะก็ในตอนกลางคืนก็อากาศติดลบนะคะทุกคนอากาศก็ติดลบ แต่ภาคใต้ตอนนี้ก็อากาศอยู่ที่ประมาณ10องศา6องศาแต่ถ้าเกิดว่าเป็นช่วงตอนกลางคืนก็จะประมาณ 2 องศาประมาณนั้นนะคะที่ภาคใต้เนาะที่ Pinja อยู่ ก็คือ Pinja อยู่ภาคใต้นะคะ หลาย ๆ คนที่ถามหาแสงเหนือนะคะ นี่เลยดูเลยแสงเหนืออยู่ข้างหลัง <laughs> ไม่ใช่ค่ะทุกคนค่ะ ก็คือแสงเหนือนี่ส่วนใหญ่แล้วจะเห็นได้ชัดเจนอยู่ที่ภาคเหนือนะคะ ที่ภาคใต้นี่คือ Pinja อยู่ภาคใต้ไม่ค่อยเห็นนะคะ ตั้งแต่อยู่ฟินแลนด์มา 7 ปีก็เคยเห็นแค่ 2 ครั้งเท่านั้นเอง แล้วก็ไม่ได้ชัดเจนเลย เป็นแสงเหนือที่แบบ มันไม่ได้ชัดเท่าไหร่อะค่ะ ก็อย่างที่บอกเลยเราอยู่ภาคใต้ไง ถ้าอยากจะเห็นชัดก็คือภาคเหนือ แต่ทีนี้เวลาที่เรามาภาคเหนือบรรยากาศมันก็เป็นอย่างนี้ไงเออ มันไม่ได้มาในจังหวะที่แบบว่ามีแดดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในวันที่มีแดดอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นวันที่เราไม่ได้หยุดงานอีกแล้วค่ะ ก็จะประมาณนั้นนะคะเนาะ โอกาสที่จะได้เจอ โอ้ยถ่ายก็เนาะไม่ได้ถือขากล้องมาเนาะ ให้ทุกคนได้เห็นวิว เนี่ยค่ะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนะคะ สั้นๆ เล็กๆน้อยๆของ Pinja ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้ Pinja ด้วยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์สุภาพนิดนึงนะคะ ใครที่สงสัยอยากจะเจออะไร อยากจะเห็นอะไรก็ ถามกันเข้ามาได้ค่ะ เดี๋ยว Pinja จะไล่อ่านไล่อ่านแล้วเดี๋ยวจะเอา อะไรดีๆมาเล่าให้ฟังแล้วก็มาตอบคำถามทุกคนเนาะเออคลิปนี้ Pinja ขอตัวก่อนแล้วกันค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าจ้า